เสิร์ฟความหวานให้กับแฟนๆไม่หยุดค่ะ กับโมเมนต์ของสองหนุ่มสุดฮอตเก่งและน้ำปิง
ที่ล่าสุดทั้งคู่บินลัดฟ้าสู่ประเทศญี่ปุ่น เตรียมเข้าร่วมงานแฟนมิทติ้ง เขมจิราต้องรอดค่ะ โดยก็มีโมเมนต์น่ารักที่ทั้งคู่ไปคีบตุ๊กตาด้วยกัน งานนี้พี่เก่งก็ได้ลงคลิปพร้อมระบุแคปชั่นว่าน้ำปิงอยากได้อะไร พี่ก็จะหามาให้ให้ได้
น้ำ
ปิงก็ตอบกลับพี่ว่าเก่งมากอะพี่เจ๋งเอาอีก ด้านน้ำปิงก็ได้ลงโมเมนต์สุดน่ารักที่พี่เก่งคีบตุ๊กตาให้ได้เช่นกัน พร้อมระบุแคปชั่นว่า happy ปีนี้พี่เก่งคีบได้หลายตัว สงสัยได้พลังปุ๋ง พี่เก่งก็ตอบกลับว่าอยู่กับปุ๋งพี่มีพลังวิเศษ
เฮ้ย
เฮ้ย เอากล้องอยู่ไหน
งงอ่ะ
ประเด็นอ่ะ
เอออ่ะ อ๋อมันคล้องอย่างนี้เหรอ อ๋อ
ทาดา
<laughs> ฮัลโหล
นึกว่าจะได้ตัวเบลเบล My Melody หรืออะไรอย่างนี้
ได้พญานาคญี่ปุ่น
ตัวแรกก็พญานาคญี่ปุ่นเลย
นี่ ได้ลูกบอลด้วย <laughs> อย่าใส่เสื้ออีกตัว
น้องกล้อง
น่ารักอ่ะ
กลับบ้านกัน
เหมือนโปเกมอนโกเลยอะ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ